สวัสดีค่ะ พบกับอรไทยสตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเลือกรองเท้านะคะ ตามวันเกิดประจำปีนี้นะคะมาฝาก ถ้าอยากมีสิ่งดีๆเข้ามาในปีนี้แล้วก็ตามมาดูกันเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ช่างพูดมีวาทศิลป์นะคะ มีบุคลิกหลากหลายและมีจินตนาการล้ำเลิศ รองเท้าที่คนวันจันทร์ควรจะมีก็คือ รองเท้าสีส้มช่วยเสริมให้เงินมั่งคั่งมีโชคลาภ รองเท้าสีน้ำเงินจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้ผู้ใหญ่รักเอ็นดู รองเท้าสีชมพูจะช่วยทำให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตค่ะ แต่รองเท้าที่ห้ามใส่เลยคือรองเท้าสีแดงค่ะ จะนำโชคร้ายมาให้ค่ะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง กล้าลงมือทำตามสิ่งที่ต้องการ แต่ติดที่อารมณ์ร้อนจนบางครั้งเรียกได้ว่าขวานผ่าซากค่ะ สีมงคลนะคะ คือรองเท้าสีม่วงช่วยเสริมวาสนาโชคลาภเงินทอง รองเท้าสีดำจะช่วยเสริมอำนาจเกียรติยศให้คนเคารพรัก รองเท้าสีน้ำตาลจะเสริมดวงด้านความมั่นคงในการงาน ส่วนสีที่ต้องห้ามเลยนะคะ คือสีขาวและสีเหลืองนวลค่ะ จะนำพาเรื่องร้ายและศัตรูมาสู่ชีวิตค่ะ ถัดมาค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาดไหวพริบและละเอียดรอบคอบ รองเท้านำโชคมีสามสีนะคะ คือรองเท้าสีม่วง ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภการเงินให้มีคนรัก รองเท้าสีน้ำตาลจะช่วยเสริมหน้าที่การงานและชื่อเสียง รองเท้าสีขาวช่วยให้ทำธุรกิจสำเร็จ ส่วนสีที่ไม่ควรสวมนะคะ คือสีชมพูและสีแสดค่ะ จะนำความโชคร้ายมาให้นะคะ วันพุธกลางคืนค่ะ พุธกลางคืนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์เล่ห์เหลี่ยมนะคะ ชอบวางแผนฉลาดและตรงไปตรงมา รองเท้าที่ควรใส่นะคะ คือสีแดงช่วยเสริมโชคลาภวาสนาเงินทอง รองเท้าสีดำเสริมเรื่องหน้าที่การงาน รองเท้าสีน้ำเงินช่วยเสริมดวงให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ ส่วนรองเท้าที่ห้ามใส่นะคะ คือรองเท้าสีส้มเพราะเป็นกาลกินีค่ะ จะนำภัยมาสู่ตนนะคะ วันพฤหัสค่ะ หากคุณเกิดวันพฤหัสบดี คุณเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ รองเท้านำโชคของปีนี้คือ รองเท้าสีฟ้าจะช่วยเสริมดวงการเงินนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ รองเท้าสีแดงจะช่วยเสริมให้ความปลอดภัยค่ะ รองเท้าสีเทานะคะ จะทำให้ชีวิตราบรื่น ส่วนสีที่ควรเลี่ยงเลยคือสีดำสีม่วงสีน้ำเงินค่ะ ทำให้ชีวิตแย่ตกต่ำค่ะ ต่อกันที่วันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์คุณเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาดีอ่อนหวาน เป็นคนมีลางสังหรณ์ดีมีไหวพริบทันคนค่ะ ผู้ใหญ่รักและเอ็นดู ส่วนเพื่อนๆก็ชอบคบหาด้วยนะคะ รองเท้านำโชคคือนะคะ รองเท้าสีฟ้าช่วยเสริมเรื่องหลักทรัพย์โชคลาภ ส่วนรองเท้าสีแดงนะคะ เสริมเรื่องความก้าวหน้าในการงาน รองเท้าสีเขียว เสริมดวงให้มีคนเชื่อถือและไว้วางใจค่ะ รองเท้าที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ สีเทาและสีม่วงนะคะ จะทำให้มีอุปสรรคในการใช้ชีวิตค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นคนขยันขันแข็งหนักเอาเบาสู้ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร สีรองเท้าที่ควรใส่นะคะ เป็นมงคลมากคือรองเท้าสีเทาค่ะ ช่วยเสริมวาสนานะคะ และฐานะการเงิน รองเท้าสีแดงนะคะ ช่วยทำให้คนยอมรับเชื่อถือ รองเท้าสีดำจะช่วยให้มีความสิริมงคลแก่ชีวิต สีที่ห้ามใส่เลยนะคะ คือสีเขียวและสีแสดค่ะ เป็นสีที่อาภัพอับโชคค่ะ คนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสจิตใจเบิกบานนะคะ รักเพื่อนมาก และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเพื่อน ถ้าลองได้คบแล้วแล้วก็จะหลงรักเลย รองเท้าที่เป็นมงคลสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ คือสีดำจะช่วยเสริมเรื่องดวงการเงินโชคลาภ รองเท้าสีม่วงจะทำให้มีความน่าเชื่อถือ และไว้วางใจ รองเท้าสีเขียวจะช่วยเสริมดวงให้มีคนเมตตาคอยช่วยเหลือ ส่วนสีรองเท้าที่ควรเลี่ยงนะคะ คือสีฟ้าและน้ำเงินค่ะ อาจนำโชคร้ายและเรื่องไม่ดีมาให้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ แนะนำให้เริ่มจากการเลือกสีรองเท้าตามวันเกิดกันเลยนะคะ เลือกสีนั้นไม่ได้เป็นแค่ความเชื่ออย่างเดียวนะ แต่เมื่อเราเชื่อแล้วเราก็เกิดความมั่นใจเวลาสวมใส่ด้วยทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งเราใส่รองเท้าสีถูกโฉลกเราก็จะยิ่งพบเจอสิ่งดีๆค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ